นะคะอาจารย์อย่าลืม
แล้วค่ะ
ออกมาแล้วค่ะ
ดูเพราะว่าเด็กมันจะกลับหัวครับเพราะมันเอาจริงเอาจังเอากันแบบน้ำก็อยู่กันใจไปเบื้องเที่ยวแรกเที่ยวแรกมันชนะกันมานิดเดียวครับแต่เที่ยวนี้เที่ยวนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครไม่รู้ว่าใครเป็นใครระหว่างเจ้าแม่ประดูเงินเจ้าแม่ประดูเงินกับจักรนารายณ์ตอนนี้ตอนนี้เจ้าแม่ประดูเงินไปอยู่ร่องน้ำร่องน้ำน้ำเงินจักรนารายณ์จักรนารายณ์อยู่ร่องน้ำแดงดูสิว่าจักรนารายณ์จักรนารายณ์จะหนีพ้นหรือไม่พ้น
พ้นไม่พ้นดูกันต่อว่าจักรนารายณ์จะทำได้เป็นเที่ยวที่สองหรือไม่เมื่อกลับไปอยู่ร่องน้ำแดงแต่ว่าแม่ประดูทองแม่ประดูแพ้แพ้เป็นได้แพ้เป็นได้แต่ชนะก็เป็นได้เหมือนกันแต่ว่าต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างกันเที่ยวนี้จะทำได้หรือไม่ได้
ใหญ่ไม่ได้ยังดูไม่ออกบอกไปถูกเที่ยวนี้มาดูทองมาดูเงินมาดูเงินล่องน้ำน้ำเงินมาดูเงินล่องน้ำน้ำเงินพายแรงแซงหนีได้ไม่ได้ดูสิว่าจักรนารายณ์บนไปเลยพี่ที่จี้กอดคอกอดคอมาแล้ว
เอาละโว้ยอย่าปล่อยสั้นอย่าปล่อยสั้นล่องน้ำแดงเพราะว่าร้อยร้อยยี่สิบเมตรสุดท้ายไม่มีอะไรเกินไม่มีอะไรก็ฉีดหัวมันกับร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายไม่มีอะไรเกินกับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเหลือดีพอจากนั้นไรจากนั้นไรบอกว่าจะพายแรงจะหนีจะหนีได้ไหมเอาร้อยประตูกันประตูกันประตูกันพายแรงจะหนีจันอะไรพี่แล้วจันอะไรประตูจันอะไร
ประตู
จันอะไร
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 ประตู
รวด
เส้นชัย